ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ อัดชัญพัฒน์สำราญใจนะครับ กับบริษัท World Class Innovation และผลิตภัณฑ์3เกลอเวิลด์แพลนท์เราจะพาทุกท่านเข้าไปพบกับสวนกับไร่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทเรา และก็สำหรับวันนี้จะเป็นสวนอะไรที่ไหนอย่างไรใครเป็นเจ้าของ เรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงณเวลานี้เลยครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณป้าครับ แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ คุณป้าชื่อ
ป้าแดนจ้ะสวัสดีค่ะ
ป้า ฮะป้าแดนป้าแดนขี้อายนิดๆไม่เป็นไรครับแล้วก็คุณพี่ด้านข้างนี้คือ
ป้าแดน
ชื่อสุภาพรถือความตรงค่ะ
หรือชื่อเล่นๆว่า
ชื่อหนูค่ะ
พี่หนูพี่หนูเป็น
ผู้แนะนำป้าแดง
อ๋อเป็นผู้ที่มาแนะนำให้ป้าแดนได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์
ใช่
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ตำบลอะไรอำเภออะไรครับ
ตำบลหนองตะคงจ้ะ
ตำบลหนองตะคงอำเภอ
โป่งน้ำร้อน
โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ตรงนี้ป้าแดนทำสวนอะไรอยู่
สวนลำไยจ้ะ
สวนลำไยประมาณกี่ต้น
200 กว่าต้นค่ะ
200 กว่าต้นนะครับ ป้าแดนเป็นเจ้าของสวน ตอนแรกเขามาแนะนำคุณป้าอย่างไรครับ
ใช้คู่หูเมื่อก่อนนะเป็นคู่หูเนาะก็ใช้ไปเป็นใบแก้วเยอะไงนี่เอา
ต้นลำไยของคุณป้านี่คือใบแก้วเยอะเลยทั้งสวนเลย
แก้วเยอะทำไงถึงว่าจะให้เปลี่ยนแปลงใบให้ใบใหญ่ได้
อืม
ให้ใหญ่ได้ให้ดีได้ใช่ไหม
จ้ะ ให้ดีได้จ้ะ
แล้วเขามาแนะนำคุณป้าว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้คู่หูมหัศจรรย์หรือว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยแล้วคุณป้าใช้เลยไหมเชื่อเลยเหรอ
เชื่อ
เขามาบอกให้ใช้เชื่อเลยโอ้ป้าเชื่อคนง่ายเนี่ยฮะ
ใช้ก่อน ใช้ก่อน
อ๋อใช้ก่อนนะใช้ก่อน
ทดลองใช้ทดลองใช้ค่ะ
ดีขึ้นก็ลองใช้ก่อน
ลองใช้ก่อนนะตอนแรกๆเลยเมื่อประมาณสักเมื่อไหร่ที่ใช้
ปี
ปีที่แล้ว
ที่แล้ว
ปีที่แล้วพอเข้ามาแนะนำก็เริ่มใช้เลยปีที่แล้วเพราะว่าต้นลำไยของป้าเนี่ย200 กว่าต้นเนี่ยใบแก้วเยอะมากก็ได้เริ่มลองใช้พอเริ่มลองใช้เมื่อปีที่แล้วเป็นไงสถานการณ์ที่เริ่มลองใช้
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเมื่อก่อนนะใบมันจะแดงไม่ค่อยใหญ่ไงพอเดี๋ยวนี้ใช้ไปรู้สึกว่าใบ
รู้สึกว่าดีขึ้น
ใบแดงใบเหลือง
เนี่ยแดง เมื่อก่อนแดงเหลืองไง
เมื่อก่อนแดงเหลือง
จ้า
ใบแก้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้ใบดีขึ้น
ค่ะ
ใบเริ่มดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นตั้งแต่ที่เราลองใช้แหละว่างั้นเถอะใช่ไหม
จ้า จ้าจ้า
ก็แสดงว่าตลอด1ปีที่ผ่านมานี่ก็คือคุณป้าใช้มาตลอดใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเรามาตลอด
จ้าใช้ตลอด
อ๋อแสดงว่าเชื่อมั่นแล้วหลังจากลองใช้ในทีแรก
จ้า
ก่อนหน้าที่ใช้คือต้นลำไยของคุณป้าเนี่ย200 กว่าต้นเนี่ยมีเกิดอาการเขาเรียกใบแก้วเยอะมากมันทำให้ส่งผลกับผลของเรายังไงบ้าง
ทำให้แตกง่ายเปลือกมันจะบาง
เปลือกบางลูกแตกง่ายแล้วก็ร่วงหล่นง่ายๆ
แตกเต็มเลยจ้ะเก็บไม่ได้เลยไม่ใส่ตะกร้า
เก็บไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผลิตผลหรือลำไยของคุณป้า200
ค่ะ
กว่าต้นปีที่แล้วได้ประมาณสักกี่ตัน
ที่แรกอะเนาะยังไม่ได้ใช้อะเนาะประมาณ10
ครับ
กว่าตันอะ
10 กว่าตัน200 กว่าต้นคือปีที่แล้วนะหลังจากที่ใช้มาต่อเนื่องตลอดทั้งปี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เป็นลูกแล้วเนี่ยเห็นว่าคุณป้าได้รู้จักกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ที่มันเป็นสูตรปรับปรุงใหม่แล้ว เมื่อสักประมาณ
ประมาณ2 เดือนที่แล้ว
2 เดือนที่แล้ว แล้วก็เลยใช้เลย เพราะคุณหนูแนะนำเหมือนเดิมบอกว่านี่เป็นสูตรปรับปรุงใหม่ คุณป้าเห็นอะไรบ้างหลังจากการฉีดพ่นไปครั้งแรก
ฉีดไปแล้วรู้สึกว่าเห็นผลไวมากอะ
เห็นผลไวมาก
ไวกว่าเดิม
ใส จ้ะ
ลูกลำไยใสสวยผิวสวยขึ้น
ใสสวยผิวสวย
หลังจากฉีดครั้งแรกเนี่ยนะ
จ้ะจ้ะสวยเห็นผลเร็วเลย
เห็นผลเร็ว
เห็นผลเร็ว
จ้ะ
ชัดเจนมากกับผิวของลูกลำไย
จ้ะ จ้ะ ใบก็สวยขึ้นใบงามขึ้น
ใบเป็นไง ใบก็สวยขึ้น งามขึ้นเงางามขึ้นแล้วเท่าที่ผมเห็นเนี่ยไอ้200
เงา
กว่าต้นที่เดินเดินดูนี่มันแทบทุกต้นเลยนะป้านะ
ทุกยอดเลยค่ะ
จ้ะ
ทุกยอดทุกยอด อันนี้แต่งยัง
แต่งเรียบร้อย
แต่งแล้วจ้ะ
นี่แต่งเรียบร้อยแล้วแต่งแล้วนะ
จ้ะ
10 กว่าวันก็เก็บแล้วค่ะ
เอา อีก10 กว่าวันเก็บกะโดยประมาณสายตาจากชาวสวนที่มีประสบการณ์
ประมาณสัก30 ตันน่าจะได้เขาว่าเงี้ย
นานเป็นเท่าตัวเลย
จาก10 กว่าตันเป็น30 ตันชื่นใจเนาะ
จ้ะชื่นใจอ่ะ
ผมอยากให้ คุณป้าเนี่ยฝากความประทับใจในผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือใครก็ตามที่ได้ดูเขาจะได้ตัดสินใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้แล้วดีขนาดไหนคุณป้าฝากได้เลยครับ
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนมาดูที่สวนของป้าแดนก็ได้เนาะว่าใช้สามเกลอแล้วก็คู่หูเนี่ยประทับใจแค่ไหนก็มาดูใบเอาว่าลูกสวย
ดูไว้
มาดูของจริงที่นี่เลยถ้าไม่เชื่อใช่ไหม
จะประทับใจของจริงเลยจ้ะ ลูกสวยลูกใสสวยเปลือกหนาด้วย
ถ้า สวยใส แต่ต้องรีบมาดูหน่อยนะเพราะว่าอีก10
จ้ะ
กว่าวันจะตัดแล้วนะเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทเราไหมคุณป้า
เชื่อค่ะ
เชื่อนะ
พอใช้แล้วได้ผลนะเชื่อ ถ้าไม่ได้ผลก็ไม่ใช้เหมือนกันอันนี้ใช้แล้วดีอ่ะก็ต้องใช้ประหยัดขึ้นตั้งเยอะค่ะ
ได้ผล ใช้แล้วดี ประหยัดขึ้นตั้งเยอะนะครับคุณป้าบอกประหยัดขึ้นตั้งเยอะเป็นจากหลักแสนเหลือแค่
จ้ะ
4-5 หมื่นแล้วนี่กำลังรอเก็บแล้วซึ่งมีคนมาดูเรียบร้อยแล้ว
จ้ะเขานัด
30 ตันไม่พลาดแน่สำหรับคุณหนูมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องชาวสวนลำไยนะคะว่าจากที่หนูได้แนะนำให้กับเพื่อนพี่น้องชาวสวนลำไยได้รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยผลตอบรับจากทุกสวนน่ะคือมีการใช้ต่อเนื่องและในการสั่งซื้อนะคะสั่งใช้เนี่ยก็เพิ่มปริมาณเรื่อยๆเริ่มแรกถ้าเกิดใครที่ยังไม่มั่นใจก็ขอในชุดของทดลองไปก่อน
ครับ
ค่ะแล้วถ้ามั่นใจแล้วต้นไม้จะเป็นคนบอกเองก็ค่อยว่ากันในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆก็จะช่วยลดต้นทุนได้เยอะเลย
โอ้โหเยี่ยมมากครับนะอย่างที่คุณหนูฝากไว้นะครับยังไม่ต้องเชื่อเรา3คนก็ได้ให้ต้นไม้เป็นคนยืนยันครับว่าผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ดีมากน้อยขนาดไหนแล้วดีจริงไหมสำคัญที่สุดเลยนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับมีสินค้าลอกเลียนแบบขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับสังเกตครับซองที่ท่านเห็นอยู่นะครับซองสีเขียวนี่เป็นกรดอะมิโนสำหรับพืชและซองสีขาวที่ท่านเห็นเนี่ยคือไคโตซานสำหรับพืชคู่นี้ใช้ผสมละลายน้ำฉีดพ่นและสังเกตยี่ห้อนี่ครับเวิลด์แพลนท์ครับที่อยู่กับซองแล้วอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของเราก็คือสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรสังเกตครับนี่รูปนี้ครับหญิงเกษตรสวมมงกุฎสังเกตดีๆนะครับของแท้ต้องมีตราแบบนี้หรือซื้อจากคนที่ เป็นตัวแทนของบริษัทของเราจริงๆนะครับ แล้วท่านก็จะไม่ได้ของที่ลอกเลียนแบบ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับป้าแดนกับพี่หนูมากนะครับ ที่แบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ได้มาแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับเกษตรกรอีกหลายๆ คนเลย วันนี้นะครับสวนลำไยของป้าแดนให้ความชัดเจนของท่านในเรื่องไหน ท่านพิจารณาเอา อย่าลืมครับสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยท่านในด้านการเกษตร และผู้ที่รักในเรื่องของอินทรีย์หรือชีวภาพจริงๆ ว่าไม่มีสารพิษตกค้างนะครับสำหรับวันนี้เราทั้ง 3 คนต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับครับ สวัสดีครับ